สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปิครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปที่สนุกน่าดูและเห็นหลายๆคนอยากให้ผมทำกันมานานก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบงค์ปิอย่างเป็นทางการนะคลิปนี้จะเป็นคลิปขอบพระคุณ1 ล้าน subscriber ถึงตอนนี้มันล่วงเลยมาจะ1,200,000แล้ววันนี้ผมได้ถ่ายทำวันอังคารนะฮะวันอังคารที่31นะก็คือวันนี้จะมาทำคลิปเปิดโล่เพราะว่าโล่เพิ่งมานี่นะ คือโล่ YouTube ล้าน subscriber ของแบงค์ปิเราจะมาเปิดดูพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยเพราะว่าผมอยากดูมาหลายวันแล้วแต่ผมไม่ว่างอยู่บ้านก็นี่ครับ มา เร็วๆเร็วๆอย่างนี้แหละ1 ล้าน subscriber เราจะมาเปิดโล่โชว์เพื่อนๆฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่แสน sub ตามช่อง YouTube นะแต่ยังไม่ได้ขอโล่นะกดง่ายมากลองมากดมันจะมีขั้นตอนในการขอผ่านทาง YouTube หรือว่าใน YouTube เนี่ยเขามีสอนให้ดูอยู่หลายท่านมากแล้วก็ของก็ใช้เวลาส่งหน่อยเพราะช่วงนี้มันขนส่งมันค่อนข้างยากเพราะว่าส่งมาจากต่างประเทศนะฮะ ตื่นเต้นว่ะโอเค ผมคิดว่าด้านนี้เป็นด้านหน้าแล้วผมจะให้คนดูทุกคนดูก่อนผมว่ามันสวยขนาดไหนพร้อมยังครับ1 2เห็นนะ
ไม่เห็นครับ
โอ้โหมันเป็นมุกนี่ฮะเพื่อนๆ1 2 3โอ้โหมาแล้ว1 2 3ว้าว
ไหนบอกให้คนอื่นดูก่อนไง
นี่ ไม่ผมตื่นเต้นนะผมต้องดูด้วยเขาก็จะทาง YouTube ก็จะมีบายให้มาว่า
You did it one mission, one challenge and no more thing. 1 million subscriber, congratulations. You may have start with just a few view, but you in.
ก็คือสรุปโดยประมาณว่าผมอ่ะเนี่ยคือ1 mission ของผมที่ผมทำสำเร็จแล้วก็คือผมสามารถทำให้ผู้ติดตามได้1 ล้าน sub แต่ผมบอกเลยมันไม่ใช่ความสำเร็จของผมเว้ยเพราะมันคือความสำเร็จของทุกคน ทุกคนทำให้ผมมีวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆนะโล่ล้าน sub ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนปะ คือมันสวยมากเลยดูดิคือเมื่อถ้าจำไม่ผิดปกติมันจะนูนๆแต่อันนี้เหมือนนูนๆนะอยู่ข้างล่างแล้วเป็นสามเหลี่ยมข้างบนนะเป็นทรงสามมิติสวยจัดอ่ะ นี่
ถอดถุงไหม
เดี๋ยว ฮะ
ถอดถุงไหม
กลัวเลอะว่ะ เฮ้ยทุกคนผมไม่หันโล่แจกแล้วอันนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้เป็นความทรงจำเพราะว่าล้าน sub มันยากมากเพราะสถานีต่อไปมันจะเป็น10 ล้าน sub ไงซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า นี่ถอดก็ได้วะให้ทุกคนโยนโฉมแบบพร้อมๆกัน โคตรคูล สวยมากสวยจัดนี่ฮะคือภาพโล่ล้าน sub อันแรกของผมนะก็คือโล่จะเป็นสีทอง โอเคครับเพื่อนๆก็เมื่อกี้เขาขอบคุณตากล้องมากพี่สาวผมบอกว่าเฮ้ยแบงค์ลงมาหยิบโล่แสน sub มาตอนแรกผมคิดว่ามันต่างกันแค่สีแต่ขนาดเท่ากันสรุปพอหยิบขึ้นมาอันนี้คือใส่ในกล่อง ยังเล็กกว่าแล้วพอเราหยิบออกมานี่ครับนี่ ความแตกต่างกัน แต่โล่10 ล้าน sub จะเป็นแบบนี้จะเป็นแค่อันนี้เลยแค่ตรงนี้จะเป็นเพชรอยู่ที่สตูไปเป็นของช่องสไลเดอร์นะฮะ อันนี้คือโล่แสน sub กับโล่ล้าน sub หนักไม่ไหวก็ก่อนอื่นฮะก่อนที่จะเข้าถึงช่วงสำคัญก็กราบขอบพระคุณพี่ๆพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะฮะที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมคอยกดติดตามผมนะฮะก็คือต้องบอกเลยว่ามีวันนี้ได้เพราะพวกคุณให้ผมจริงๆก็คือมากดตาม Subscribe ให้กำลังใจสนับสนุนผมนะฮะก็ขอบคุณมากๆและที่สำคัญขาดไม่ได้เลย SPD นะฮะสไปซ์นะฮะแล้วก็ซุงสตาร์วินนะฮะสองท่านนี้คือแบบปลุกปั้นของผมมาอย่างเต็มกำลังโทรศัพท์มาหมดซึ้งเลยฮะ ครับผมต่อก็ขอบคุณมากๆนะฮะทั้งไปนี่สุดๆเลยซุงด้วย แล้วก็เจ๊ไก่ฮะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทีมงานสไลเดอร์ทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเน็ตจะใครก็จะฟอสจะเน็ตจะฟอสที่แบบคอยทำช่วยทำคลิปสนุกสนุกคอยครีเอทีฟให้ผมนะก็ขอบคุณมากน้องโมด้วยก็ไม่รู้ซึ้งใจซึ้งใจจริงๆแล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปไอ้นี่เราสัญญากันไว้แล้วไอ้คลิปตกปลาไม่น่าเชื่อว่ามันจะโหดขนาดนั้นก็เดี๋ยวจะมี EP 2 ให้เพื่อนๆดูนะฮะสำหรับตกปลากับทีมแก๊ง SPD เนี่ยรอบนี้น่าจะมี SPD ด้วยรอดูคอนเทนต์สนุกๆก็คือผมคิดว่าเดี๋ยวหลังจากลงคลิปเนี้ยจะมีคอนเทนต์มันๆให้ดูอีกเยอะเลยก็ขอบคุณมากแต่วันนี้ฮะเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอยเว้ยเดี๋ยวผมขอเก็บของกันแป๊บนึง จริงๆไม่น่าทำคอนเทนต์จัดห้องที่เป่งเลยนะห้องผมอะทำได้เลยนะ มันเป็นความทรงจำดีๆจารึกไว้ว่าเรามีวันนี้แล้ว1 ล้าน sub สำหรับใครที่ทำ YouTube นะก็เป็นกำลังใจให้ผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะขึ้นมาได้ตรงนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็แม่งคือถ้าผมมาด้วย ตัวเองตั้งแต่แรกคือมันก็ลำบากมันไม่ได้ง่ายเลยแต่ผมก็ทำเต็มที่จนมันมาวันนี้ได้ก็ดีใจมากครับโอเคครับเพื่อนๆแล้วก็มาถึงจุดสำคัญของเราก็คือวันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนเสื้อครับเปลี่ยนเสื้อครับ หลายคนพิมพ์มาว่าแบบเฮ้ยพี่แบงค์เปลี่ยนเสื้อสักทีเถอะใส่จังเลยเสื้อตัวนี้บางคนว่าเฮ้ยพี่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วใส่จนแบงค์ปิไม่ใช่ผู้คนนะแบงค์ปิคือสถานที่นะไม่ใช่ผู้คนก็ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านี่อันเนี้ยคือเสื้อ gen แรกของผมไอเสื้อแบงค์ปิตัวเนี้ยเป็นเสื้อ gen แรกของผมก็คือจะไม่มีลายอะไรเลยอันนี้คือมาตั้งแต่แรกมันมาคู่กับตัวนี้เสื้อของซุงสตาร์วินคือผมบอกเลยว่าอันเนี้ยซุงทำให้ผมเพิ่มผมก็เลยไม่ได้ใส่ตัวนี้แล้วเก็บขึ้นหิ้งคือก่อนหนึ่งก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าไอ้เจ้าเสื้อ2ตัวเนี้ยไอ้ gen แรกของผมอ่ะคือต้องบอกเลยว่า แม่งพูดแล้วซึ้งไม่ว่าผมจะไปจังหวัดไหนหรือผมจะไปไหนนะที่ถ่าย2ช่องเนี้ยผมจะมีแค่เสื้อตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นไม่มีตัวสำรองแต่หลังจากเจนใหม่ผมก็ทำมาแต่ก็ไม่ได้ทำแค่ตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้ทำมากจนเกินไปผมก็ตัดมาแค่2ตัวเพื่อคงความเป็นแบบความแรของเสื้อซึ่งผมบอกเลยว่ามันอาจจะมีสำหรับเจนเนี้ยอาจจะมีคนมีแต่ผมบอกเลยว่าเจนเนี้ยมีแค่ผมคนเดียวที่มีเสื้อตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำแจกแน่ไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้ขอ ขอเคลียร์กับทางที่นู่นก่อนเพราะว่าพี่เขาก็น่ารักมากแต่กำลังจะคิดในโปรเจกต์จะทำอะไรอยู่นะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัวนี้มีหลายตัวหน่อยไอ้ซุงทำให้ใส่สบายขึ้นเยอะแล้วก็ตัวนี้ก็ขึ้นแท่น2ตัวนี้ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยและนี่ครับเพื่อนๆมาถึง จุดเปลี่ยนของผม กูตื่นเต้นว่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูเสื้อตัวใหม่ของผมกันและหลังจากลงคลิปนี้ไปผมก็จะใส่แต่เสื้อตัวนี้นะฮะ3 2 1แท้ นี่ครับออกแบบอย่างเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว นี่ครับเสื้อแบงค์ปิ1 ล้าน subscriber พร้อมกับโลโก้ใหม่ช่องผมก็คือไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมๆตัวนี้แหละครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการโหวตกันว่าก็คือเดี๋ยวผมจะโหวตก็คือผมอ่ะจะเปลี่ยนปกช่องเว้ยเปลี่ยนปกช่องหมดเลยก็คือปกช่อง YouTube ปกแฟนเพจแบงค์ปินะฮะก็ฝากไปกดติดตามด้วยก็คือมันยังเป็นปกเดิมอยู่ก็คือเดี๋ยวผมอ่ะจะให้คนตัดต่อเนี่ยใส่เข้าไปนะแล้วเดี๋ยววันที่ผมโพสต์คลิปเนี้ยผมจะพิมพ์ใต้ description เป็นตัวเลขแล้วให้ทุกคนไปกดถูกใจแล้วผมก็จะสรุปผลโหวตภายใน1สัปดาห์ว่าตัวเลขไหนเยอะสุดผมก็จะดึงภาพตัวนั้นอะขึ้นมาเป็นปกช่องก็คือถือว่าเป็นการที่ให้เพื่อนๆได้ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วแบบได้ช่วยผมเลือกว่าไอช่องแบงค์ปีเนี่ยมันควรจะเป็นปกอันไหนกันนะฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมอ่ะ จะไปสุ่มแจกในบ้านก็คือไลน์แฟนเพจเอ้ยไลน์กลุ่มของผมก็คือเดี๋ยวผมจะแจกกระเป๋าใบนี้ก็คือมีแค่ใบเดียวผมก็ไม่มีอันนี้คือเอามาแจกนะฮะแบงค์ปี1 ล้าน Subscriber ก็ฝากไปกดตามบ้านผมด้วยเดี๋ยวผมให้คนตัดต่อขึ้น QR code ให้หลังจากคลิปนี้ลงเสื้อตัวนี้ก็จะเป็น gen ที่2อันนี้คือ gen ที่1ดูความสีของเสื้อดิไอ้นี่แม่งถึกดึกดำบรรพ์จริงๆตัวนี้ก็เริ่มจะไปแล้วแต่เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้กันครับผมก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนอ๋อมันมีคลิปหนึ่งนะที่ผมถ่ายไว้แล้วยังใส่เป็นเสื้อตัวนี้อยู่เพราะว่าผมไปทำคลิปออกทะเลมาแล้วก็ถ้าคลิปนี้ล้านวิวไวก็เดี๋ยวรีบลงคลิปนั้นนะก็ตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่เป็นคลิปออกทะเลสนุกมากก็อย่าลืมไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิป ไม่ spoil เยอะเดี๋ยวไอ้นี่ ก็ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ก่อนแล้วก็ปิดช่อง ให้ปิดคลิปไม่ปิดช่อง โอเค ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างแบงค์ปิก็คือแบงค์ปิฮะแต่ร้านแม่งบึมบัมขึ้นก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็ฝากด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาและที่สำคัญนะเพื่อนๆอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจผมด้วยแฟนเพจแบงค์ปินะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แฟนเพจอะไรและที่สำคัญอย่าลืมไปร่วมด้วยช่วยกันโหวตนะว่าอยากให้ผมตั้งปก YouTube เป็นอันไหนกับปกเพจคือเดี๋ยวจะเปลี่ยนยกแพ็คเลยแล้วก็ไอ้รูปโปรเนี่ยขอคิดก่อนว่าจะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดี ครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนมากๆฮะที่ทำให้ผมมีวันนี้นะก็รวมๆแล้วดูในช่องตัวเองก็ 50-60 คลิปแล้วก็สุดยอดมากๆขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจอย่างแรงนะฮะก็และที่สำคัญขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่คอย support นะไม่ว่าจะเก๋ไปซุงนะและพ้องเพื่อนทีมสไลเดอร์ทุกคนนะที่คอย support ผมไม่ว่าจะฟอสจะโมอะไรที่คอยแบบพัดเนทนี่โหของจริงเลยเนทตัดต่อนี่แบบช่วยเยอะมากก็กราบขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะแล้วก็เพื่อนๆทีมงานทุกคนด้วยครับเจอกันครับคลิปหน้าน้ำตาจะไหลแล้วเจอกันกับไอ้แบงค์ปิเสื้อตัวใหม่โอ้โหใส่สบายขึ้นเยอะเจอกันครับ